พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เก่งเห็นข่าวมาแล้วก็เป็นห่วงโดยเฉพาะห่วงตัวเองด้วยนะคะคนที่ชอบกินปลาดิบ
อะไรครับ โอ้นี่เก่งเขาชอบมากเลยครับ
เป็นยังไงคะ
มาก คือเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมน่าตกใจมาก ใครที่เป็นคอปลาดิบเชื่อว่าหลายคนนะ
ครับ
ก็ตกใจไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามีชาวจีนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขารู้สึกคันไปตามเนื้อตามตัว
ค่ะ
เขาก็เลยไปหาหมอใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคุณหมอเนี่ยเอ็กซเรย์ออกมาเป็นแบบนี้เห็นจุดขาวๆไหมอันนั้น
อื ม
โอ้
เนี่ย
พยาธิเหรอคะ
ใช่คุณหมอบอกว่าเป็นพยาธิที่กระจายไปทั่วตามช่องท้องแล้วก็ลำตัวเลยนะคะพยาธิตัวตืดทีนี้คุณหมอเนี่ยก็เลยถามพฤติกรรมการกินของผู้ชายคนนี้ว่าเอ๊ะเขาชอบกินอะไรเป็นพิเศษถึงได้มีพยาธิแบบนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคอปลาดิบเลยคือชอบกินปลาดิบมากๆนะคะแล้วก็กินมาหลาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
ปีคุณหมอเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าพยาธิเหล่านี้เนี่ยน่าจะมาจากปลาดิบที่เขากินนั่นแหละเพราะว่าพยาธินั้นสามารถมีได้ในสัตว์ในพวกที่เป็นสัตว์สดต่างๆนะ
ค่ะ
ครับ
คะเนื้อสดต่างๆรวมถึงปลาแซลมอนก็มีด้วย
ค่ะ แต่จริงๆปลาในทะเลคือในทะเลเนี่ยจะพบพยาธิได้น้อย
อืม ฮะ
ค่ะ
จริงๆถ้าปลาน้ำจืดน่าจะมีพยาธิได้เยอะกว่ายิ่งพยาธิตัวตืดแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ คือความรู้เดิมของพวกเราเนี่ยพวกเรารู้กันมาว่าถ้าเป็นปลาทะเลก็จะปลอดภัยใช่ไหมคะพี่โน้ตว่าอาจจะไม่มีพยาธิแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่างเนี้ยมีข่าวแบบนี้ออกมาก็เริ่มมี
ค่ะ อืมค่ะ
มันจริงจริงไหมล่ะครับ
คนตั้งคำถามใช่
หาคำตอบกันดีกว่า
วันนี้นะคะเราเลยจะมาหาคำตอบกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุยกับคุณหมอค่ะนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาตินะคะผอ.สำนักโรคติดต่อทั่วไปนะคะและเป็นโฆษกกรมควบคุมโรคด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณการดา
สวัสดีค่ะ
คุณชัยวัฒน์คุณณัฐการและท่านผู้ชมรายการครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคำถามแรกเลยเอาที่ทุกคนตกอกตกใจก่อนเพราะตอนนี้อาหารญี่ปุ่นเราก็นิยมกันมากใน
สวัสดี
คน
ใช่ค่ะ
เมืองไทยนะครับ
ไทยชอบมาก
พยาธิที่เห็นในร่างกายชาวจีนทั้งหมดที่ยุบยับเลยเนี่ยนะฮะมันมาจากปลาดิบเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับคุณหมอครับ
ต้องเรียนว่าจากข้อมูลทางการแพทย์เป็นไปได้นะครับ
ครับ เป็นไปได้นะฮะ
จากภาพผู้ป่วยนะครับเป็นกลุ่มพยาธิตืดปลานะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เราเห็นนะครับข้อ
ค่ะ
ครับ
สันนิษฐานทางการแพทย์นะครับ
ฮะนั้นแปลว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันจะเป็นไปได้กับทุกคนไหมครับหรือว่าเฉพาะคนนี้คนเดียวหรือมันเป็นไปในร่างกายของบางคนเท่านั้นฮะ
ต้องเรียนว่ากลไกการเกิดพยาธิดังกล่าวนะครับต้องอยู่ที่ว่าการบริโภคเนื้อปลาดังกล่าวเนี่ยกระบวนการที่เราทำเนี่ยถูกวิธีมีความปลอดภัยทางการแพทย์หรือเปล่านะครับ
ครับ อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
ปกตินะครับจากการเฝ้าระวังในประเทศไทยของเรานะครับ
ครับ
ต้องเรียนว่าพยาธิกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเราไม่พบในประเทศไทยมาก่อนนะครับคือ
ค่ะ
อ๋อ
พบแทบจะไม่เคยพบเลยนะครับ
ฮะ
ค่ะ
นะครับ กระบวนการที่เราทำอาหารเนี่ยต้องเรียกว่าปกติถ้าเราทานอาหารเนี่ยเราจะทานอาหารที่สุกนะครับถ้าทานอาหารที่สุกสะอาดเนี่ยก็จะไม่พบพยาธินะครับแต่กระบวนการที่เราทานปลาดิบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ากระบวนการทำปลาดิบก็คือจะต้องทำให้อุณหภูมิที่เกิดการติดลบเช่น-15 ถึง-20 องศา
ครับ
ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันหรือถ้าใช้อุณหภูมิที่ลบมากกว่านั้นนะครับก็จะใช้ระยะเวลาที่น้อยน้อยลงเช่นเป็นหน่วยชั่วโมงนะครับ
อืม ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
กระบวนการดังกล่าวทำให้ตัวอ่อนหรือไข่พยาธิเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้
แปลว่ามันจะ
เรียกว่าทำให้
ครับ
เรียกว่า inactivate นะครับคือไม่เจริญเติบโตต่อไปได้ซึ่งมาตรฐานดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ทำให้พยาธิไม่สามารถเจริญเติบโตได้ขณะเดียวกันเราคงต้องมาดูว่าในกลุ่มพยาธิดังกล่าวเนี่ยมีในเนื้อปลาบ้านเราหรือเปล่านะครับจาก
แป๊บ ฮะ ครับ
ค่ะ
การเฝ้าระวังเนี่ยเราไม่พบนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ข้อมูลที่เราพบพยาธิในบ้านเราตั้งแต่ปี 52 จนถึงปี 57 เนี่ยเราพบว่าพยาธิส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยไม่ใช่พยาธิกลุ่มดังกล่าวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นพยาธิกลุ่มอื่นนะครับข้อมูลส่วนใหญ่เป็นพยาธิกลุ่มใบไม้พยาธิปากขอพยาธิตัวตืดเนี่ยเป็นตืดชนิดอื่นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เราพบเพียงร้อยละ 0.5 และพบเป็นพยาธิตืดอื่นๆนะครับเช่นตืดในอาหารชนิดอื่นเช่นในวัวตืดวัวตืดสุกรหรืออย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็สบายใจได้ครับ
คุณหมอคะแต่ว่าอย่างความรู้เดิมหลายๆคนที่บอกว่าปลาทะเลจะมีพยาธิน้อยมากถึงไม่มีเลยแต่ว่าพอมีเรื่องราวแบบนี้ทำให้คนบอกว่าปลาแซลมอนหรือว่าปลาทะเลเนี่ยก็มีพยาธิด้วยเหมือนกันตรงนี้จริงๆแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
ต้องเห็นว่าในปลานะครับในปลาทะเลในปลาต่างๆเนี่ยมีพยาธินะครับไม่ใช่ว่าไม่มีพยาธิแต่กระบวนการทำอาหารเนี่ยต้องอยู่ในเรียกว่าในกระบวนการที่ผมเรียนตอนต้นแล้วนะครับคุณภาพการทำอาหารกระบวนการทำอาหารเนี่ยได้รับการทำอย่างปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
ฮะ อืม
อยู่กระบวนการการทำอาหารนะครับในร้านอาหารที่ได้มาตรฐานหรือกระบวนการทำที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็มีกระบวนการทำที่หมอได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีการทำอย่างได้มาตรฐานที่ทำด้วยอุณหภูมิที่ติดลบนะครับและในเวลาที่เหมาะสมครับก็จะทำให้ไข่พยาธิหรือตัวอ่อนของพยาธิเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากกระบวนการทำอาหารที่ถูกต้องตามหลักการไม่ว่าจะติดลบมากๆนะคะหรือแม้แต่อุณหภูมิสูงๆที่ผ่านความร้อนก็จะทำลายพยาธิได้และมีอาหารอะไรที่เราต้องระวังเรื่องนี้อีกบ้างไหมคะคุณหมอ
อืมค่ะ
ต้องเรียนว่าในเนื้อสัตว์ทุกชนิดหรือในอาหารต่างๆนะครับการทำให้ร้อนหรือการปรุงสุกเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับโดยปกติเราไม่ควรทานอาหารที่ดิบอยู่แล้วนะครับแต่อาหารบางชนิดที่เป็นไปตามสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยที่เราอย่างเช่นปลาดิบเนี่ย
ค่ะ
ปลาดิบเนี่ยเราทานเป็นลักษณะอาหารที่ตามสังคมและวัฒนธรรมเขาก็จะ
ครับ
มีกระบวนการที่ทำได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามกระบวนการที่เราส่งเสริมในเรื่องของสุขอนามัยกินร้อนช้อนกลางล้างมือปรุงสุกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ดีในเรื่องของสุขอนามัยอยู่แล้วซึ่งต้องส่งเสริมกันต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมงั้นก็คือสามอย่างนี้นะครับก็ฝึกให้เป็นในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ตอนรับประทานอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
ป้องกันพยาธิป้องกันการเจ็บป่วยโรคอื่นๆได้อีกด้วยเยอะเลยนะคะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะวันนี้
ครับ
ขอบคุณ
ต้องขอขอบคุณ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเชิญที่สายด่วนกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ 1422 ครับ
ค่ะ ค่ะ 1422
1422 นะฮะ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อทั่วไปและโฆษกกรมควบคุมโรคนะครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ครับ
ครับ
หมออ่ะ
ะ
อ้าว
ก็ไขข้อข้องใจไปได้เยอะเลย
อ่า
ฮะ
ค่ะวัน